เศร้าบุระเศร้า
เดี๋ยวใส่ขี้เกียจแต่ว่าแต่บ่แต่เวียเฮา
ลงมาแต่เขาเลยเขาลงมาแต่เขาไอ้พุ่น ตัวได้ราคาครับนี่
5,000 เอา9,200
9,200ตลาดควายนะพี่น้องมีหลุดมาตัวหนึ่งโอ้ยพี่น้องซื้อ
พระเอกในสนาม
เอาไปไว้นะพี่น้องอนุรักษ์ไว้เนี่ย
พระเอกสนาม
ไทยขี่แกนเนาะ
เสื่องเป็นอะไรนี่
คุณน่ะซึ่งไว้เป็นคนเลยเนาะ ซึ่งไว้เป็นเจ้าของเลยเนาะแต่ของซึ่งทั้งยังเนี่ย
โอ้ยของยอมเหรอ
แต่ของซึ่งได้ยัง
เสื่องยอมแล้วเสื่องได้อยู่ตะกี้บาง 5 ปีที่แล้วเสื่องได้อยู่
<laughs> เก้าเก้าเท่าไดก็ราคา
95 ห้อง
เอาใส่เลขใส่เลขมา
ฮะ
เลขโทรศัพท์
099
099
245
245
0064ตาลสุม
0064ต้านสมเด้อ
แม่
ไปแล้วครับทีนี้พี่น้องครับใส่ละสุทธิวัฒน์เข้าไปใส่ละเมื่อกี้คือเขียนไปแวบเมื่อกี้ มาพอมาขายน้ำนะ เอาจะคลิปก่อนจะกลับบ้าน คลิปควายมานี่ ใส่ละสุทธิวัฒน์ไปแล้วเมื่อกี้ ทีมงานเดียวกันนะผมเปิดเท่าไรพ่อตัวนี้ เปิดเท่าใด ตัวละ26,000บ่ อ้าพี่น้อง ยังบ่ได้ขายอยู่เนาะโอ้ย ราคาเป็นไงวันนี้บ่ได้เลยเนาะ สายหัวเงินนี่คือได้เห็นบ่ สายสีหรือสายขึ้นสายลงสีหรือสาย <laughs> โอ้ย26,000ก็ยังบ่ได้ขายพี่น้องบักใหญ่เลยสูงเมตร30ไป ตัวผู้สองตัว ราคาทำกันเนาะ เอาพี่น้องครับมาหาไว้ในพี่น้องช่วงนี้ เขาเขียวเขาดออยู่พอเอ้ยเดี๋ยวจะน้อยมันก็ราคามันก็ได้อีดอก เบิ่งทายโครงสร้างเห็นก่อนจับอยู่นี่แหละครับ26,000บักใหญ่เลยพี่น้องพูดนะ อยู่บ้านไหนละควายนี่ครับผม พี่มูลเอาใส่เลขมาให้ผมหน่อยนิดนึงโทรศัพท์เราจะลงไหนนำ โทรศัพท์อะไรพอเร็ว 0 084 4711 511 26,000ง่วงอยู่ไอ้ควายอยู่พี่บูนครับผม ไปเอาคลิปหนึ่งเราจะกลับบ้านอยู่ที่นี่ ราคาง่วง บ่ผ่านพี่น้องอ่อนแห้งเด้อมื้อนี้ต่อได้ครับพ่อไหนครับ
28,500ครับ
3 28,500สำยักพี่น้องครับสูงเมตร30บวกๆ แต่มันสั่นหนึ่งนะพี่น้องเด้อ เออ ราคาอยู่ประมาณนี้พี่น้องครับ ช่วงนี้เป็นควายอ้วนๆขนาดในหางเวียดนามแล้วก็ใส่หมวกแก๊สนะ ดำๆนะ มีเรียกโทรบ่ไอ้
062
062
124
124
9318
9318
อำเภอสำโรง
สำโรง ฟังงัวเนื้อฟังนี่ อ่อนแรงอ่อนแรงวันนี้ เบิ่งตัวนี้ก่อน เท่าไรเลยคุณพ่อ ค่อยผูถึงตัวเท่าไหร่ คู่ละ40,000บ่เพิ่นขายแล้วบ่ฉีดสเปรย์นี่ อ้าวคือฉีดไว้จังซั่นน่ะ มันฉีดไว้ซื่อบ่ห่วย บอกมันเอา
54,000คู่นั่น
54,000เนาะ
ผู้ใดเขาขาย
เอา
โอ้สวยได้บ่
โอ้พี่น้องไอ้งอยงงไอ้ควายตัวบักใหญ่เลยพี่น้องครับ 52,000คู่นี่ บอกภาษาไทยเนี่ยเว้ยกูบ่ฮู้นำเมืองดอกบอกหยังกันเนี่ย เวียดพวกนี้50,000เท่าไหร่ก็ คู่นี้50,000เนาะ 50,000เท่าไหร่พ่อคู่นี้
50,000 ปลาย
50,000ปลายเนาะคู่นี้เนาะเออเอา เออโอเคอยู่พ่อ แล้วตัวนี้พ่อมันกันเนาะสามตัวนี้มันกันแม่นบ่
24,000
ตัวนี้24,000เดี๋ยวเบอร์เดี๋ยวผมสิให้เบอร์พี่น้องเด้อ 24,000โอ้โห ตัวนั้น50,000ปลายนะ50,000กว่าๆสองคนนี่ผู้ใดมีเลขโทรศัพท์นี่ มีจะคนนอเอามาหาตลาดพี่น้อง ไล่บักใหญ่เลย
โอ้ยจักสี่เขาจะได้เว้ย ตอนห้อง40,000กว่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวติดต่อมาได้เลย ฮะ ไป35,500เออซื้อเขาได้ กูว่าแล้ว กูห้อง45,000ถึงแล้วมื้อเช้านี่
เออ
เออว่าให้ 45,000ก็ให้35,000
เออ
10,000
เออ
ต่อ11,000 25,000
ห้อง 30,000
ต่อเทื่อละหมื่นหนึ่งว่ะ
ห้อง30,000มันให้25,000เออให้มันไปเลี้ยงมาขายให้เจ้าเจ้าก็ซื้อมันขึ้นมาที่นี่ เอ้ามึงไปเลี้ยงมาขายเด้อ
บ่เฮ็ดใบได้
มึงก็บ่เลี้ยง
เออบ่เขียนพิมพ์ได้
<laughs> พวกพอเท่าไหร่
เอาอยู่บ่
60,000ปลายวะ
เอาอยู่บ่บ่เขียนใบ
ผมหายเลยผมเห็นว่าเป็นถือหูเนาะพอเนาะ อาจจะไปอ่อนมันหลายตัวนี้เขาพอเท่าไหร่
60,000
โอ้ ตัวนี้พ่อเอาอยู่พี่น้องมันใหญ่เด้อตัวนี้เด้อ โอ้ แข้งขา ตัวนี้เป็นพอพันธุ์ได้บ่พอ บ่ได้เนาะ เป็นคนเนื้อเนาะเป็นเนื้อตีเป็นเนื้อเนาะ ตีเป็นเนื้อไปเนาะสูงเมตร40เบ้าเนื้อบักหลายเลยพี่น้อง เฮ็ดงานกฐินแล้วพอดีเลย เอาติล่ะ ขอเบอร์เจ้าแหน่ โทรศัพท์เจ้า
084
084
285
285
7276
7276ผมให้เมื่อกี้มันยังหนีเลยเพิ่นว่า เขาขาย35,000มันสิตอง25,000ว่ามึงไปเลี้ยงไม้ให้กูซื้อคืนมึงสินี่ มันซื้อถือพี่น้องเวียดมันซื้อถือ ซื้อถือ จักบาทล่ะครับ 15,000ฮะ 35,000เออตัวนี้ก็พอได้อยู่พี่น้อง35,000เนาะ
30,000
55,000 ตัวผู้ครับพี่น้องครับ ตีเป็นเนื้อไปซะตัวนี้55,000สุดยอดเลย ประมาณนี้พี่น้องครับ เนื้อบักยังคักเลยตัวนี้55ยังต่อได้อยู่น้องๆเนาะเอาใส่เลขให้พี่นะ เรียกโทรศัพท์
099
0 099
210
210
ครับ 8459
8059คันมันให้ถืออย่าขายเด้อเพราะว่ามันเสียตลาด มันยามได้บางมามันก็ต่อราคาก็เก่าไงล่ะหูเนี่ยนะของพี่ให้เนี่ยนะพี่บ่มักได้มันต่อถือนี่ เจอผมด่าเลยผมพี่น้องครับ มันถือเกินเพ่ย เอาไปที่นี่คนเอามาขายทีหลังมันสิบ่ได้กำไรเลยพี่น้องครับมันสิ ดูนะ ไปพี่น้องครับขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมอย่าลืมเจอกันคลิปหน้าครับ ตลาดงัวมื้อนี้ อ่อนแรงพี่น้องครับแต่ตลาดควายก็ เขาบ่ขายกันก็แสดงว่ามันก็ราคามันก็บ่ได้กันนะพี่น้องครับ ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฟังคุณผมว่าเดี๋ยวเขาไปพี่น้องเพราะว่ามันเป็นขี้ตมเละแห้งมื้อนี้ผมใส่ผ้าใบมากมื้อนี้ครับ ผมเลยบ่สามารถที่เข้าไปถ่ายได้แล้วก็ราคามันก็ประมาณนั้นแหละพี่น้องครับ นี่แหละมักตัวนี้ที่นี่เนาะ มักแต่รุดนี่แหละมักแข้งเนาะ
เออ
มาเอาไปเลี้ยงในพี่น้องไปตาอ่อนแพงเราไว้เนาะหายากได้นี่สูงเม็ดหนึงเนี่ยบ่นี่
แม่น
มันสูงเม็ดหนึงเนี่ยบ่
90กว่าละ
เนาะ
ประมาณ
ห้องเท่าไหร่กี่ราคามันเท่าไหร่เมื่อกี้ลืมละ
ราคาสิเอาบ่เอา 9,000
ครับ 9,000มอง9,000ก็นอราคานี่ขายก็ได้นอ
แม่น
เอาใส่เลขอีกตัวนึง
099
099
245
245
0064
0064ซึ่งเป็นเรียบร้อย
เปลี่ยนเรียบร้อย
เจ้าของ
เจ้าของงัวก็เอาแน่อยู่ได้
งัว เอาเนี่ยอยู่เนาะเอาขอบคุณหลายเด้อพี่น้องเข้ามารับชมกันนะ ไปสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ งัวเนื้อผมสิบ่ทายได้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ทายพี่น้องเห็นแล้วว่าประมาณนั่นแหละราคา16,000 17,000 18,000 19,000มาเบิ่งงัวทองมาที่นี่ เท่าใดล่ะตัวนี้นม
16,500ครับ
นั่นยังถือไปอีก
ไทย130ครับ
ท้าย 130เล่ได้นี่
ครับผม ครับเป็นเลมันครับ
เล่มันเด้อซื้อสีไปว่าขาดทุนพี่น้องครับ มันมีลูกในท้องแท้แล้วเนาะ
ต่อได้อีกครับ
สูงเม็ดเท่าไหร่วะ130บ่
130ครับ
ซื้องัวแบบนี้ไปพี่น้องงัวเล่มันเนี่ยมันต้องห่วงละเลี้ยงลูกเก่งกินยาดีนะ งัวในหอยนุ่มเด้อ
บ่มีขาดทุนครับซื้องัว
โอ้ยซื้อแบบนี้ไปเลี้ยงได้เปรียบเลยล่ะ บ่ต้องไปซื้อแพงพี่น้องหาแบบนี้ไปมันออกลูกได้กันแล้วก็แล้วกันละ เบิ่งไทยเบิ่งไทย เครื่องอมครับ เล่มันเล่มัน คืออยู่ งัวเนื้อก็ถือพี่น้องครับเหลือโลละ70กว่า ทั้งนี่ห้อยทั้งเพชรบุรีมาแจ้งเมื่อกี้ มันเกิดปัญหาอย่างนี้เนาะว่าเท่านี้ก็บอกพี่น้องฟังตรงๆนี่แหละ ชาวบ้านก็บอกงัวมาขายเนี่ยมันถืออะไรเขาก็บ่เอามาขายเพราะว่ามันติดหลายๆเรื่องนะ เรื่องคนบ่มีเงิน เอาตัวนี้ไปจังไดก็กำไรแท้เนาะ
กำไร1,000%ครับบ่ต้อง100%
บ่ต้องร้อยเอาใส่เลขมา
ครับ 082ครับ
หนุ่ม 082
14ครับ
14
16
16
015ครับ
015 หมื่นเท่าไหร่เอาไหมทวนไหม
ครับ 16,500ครับร้อยครับ
ครับ ของในหอยหนุ่มเด้อทีมงานเท่านี้แหละครับผมพี่น้องงัวเนื้อผมสิบ่ถามไหนเพราะว่าผมหูราคามันแล้ว ถ้าผมบอกว่ามันถือพี่น้องสิด่าผมอีกนะเห็นบ่ก็ต้องบอกว่าราคามันทรงๆอยู่
ครับราคายังทรงตัว
แต่อย่าให้ลงกว่านี้เด้
<laughs>
ลงกว่านี้ก็แก้ผ้าขี้เนาะ โลละ70 บาท ทั้งในห้อยภาคกลางเพิ่นว่าทั้งเพชรบุรี เพิ่นบอกว่ามันงัวอ้วนมันออกบ่ได้ตัวนี้ งัวอ้วนออกบ่ได้ที่นี่ก็เลยเฮ็ดให้งัวในตลาดมันเลยตึงขึ้น ก็บอกพี่น้องฟังนี่แหละครับผม หูจังได๋ก็บอกข่าวผมบ่ได้ปิดบังเว้าความจริงเนี่ยพี่น้องบ่แม่นว่ามันตัวต้มมันเด้ คันบอกว่าขายดีก็ว่าขายดีคันบอกขายบ่ดีก็คือขายบ่ดี ครับ ราคาอยู่ตรงภาคกลาง70กว่าบาทครับ โอ้ยตายตายแท้ แต่งัวงามงัวสวยงามนี่ก็มื้อนี้บ่มีจักโตพี่น้องงัวงามบ่นี่มาออกมาขายเลยเพราะว่ามันซ้ำ นี่ก็จุ้งไว้นี่บ่ได้ขายนะนี่ นี่ เบิ่งงัวทองนี่แม่ไปขายงัวทองตัวนี้ทองอะไรเนี่ย10,000 กว่าบาทเนี่ยซื้อเอาไว้ไปเลี้ยงเนี่ยทองแล้วนั่นทองแล้วนั่น เออ มันทองแล้วเล่มัน ชาวบ้านมันก็ยังหางัวไปเลี้ยงอยู่ครับพี่น้อง ใส่ตัวใดตัวใด หัวโลนทองวะ ห่วยเจ้าของงัวพี่นะลองมาพี่เซ็นแน่ บอกมาได้ผมไทยก็ได้ท้อง3 เดือนบ่ ไม่หลอดมีบ่ ไม่หลอดรอบักใดไว้ เปิดเท่าไหร่ มา ท้องซิงเล่ท้อง3 เดือน มันนี่รถเจ้าของงัวมัน โอ้งัวท้องครับ
ท้องครับตัวนี้
ท้อง3 เดือน
ครับผม
หาสิไปเลี้ยงไว้บ่ผิดหวังพี่น้องโค้งใหญ่เฟี้ยมใหญ่
สติงลี่ 201ตัวนี้
แข้งขาเอาแต่ว่างัวเนื้อนี่ไปเอาไปเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
ไปเอาไปเลยงัวเนื้อมื้อนี้ครับ
ตัวนี้ประกันมาเด้อครับเด้อ
ประกันมาเรียบร้อยท้อง3 เดือนได้เนาะ
ครับผสมสติงลี่
โอ้เครื่อง ซ่องสาวแรกติ
สาวแรกครับสาวแรกครับ
สาวแรกเด้อโอ้ยสูงว่าเมตร40เท่าไหร่ก่อน
เกือบ50กว่าแล้วครับ
เกือบ50เนาะ
ครับ
ลำล่างก็มียาวเลยครับคุณนะ ลูกนี่หัวละโลนนี่มัน ลูกผู้ใดเนาะชาติตระกูลแม่เรานี่แม่
ตัวนี้แม่มันบ่ฮู้ว่าลูกบักใด
บ่ฮู้แต่เป็นมัน เป็นบ้ามันเนาะบ้ามันหัวละโลน
ประมาณ F1 นะงัว
ติดเอฟบ่
บ่ได้ตี
โอ้แต่ว่าทองนั้นทองสติงเล่เนาะ
จริงเลยตรวจเรียบร้อย
เรียบร้อยครับผมแข้งขาเบิ่งครับผมข้อแข้งข้อขาบุ้ยตำนี้เปิดเท่าไรก่อนราคาจากไหน
อย่าได้47,000ครับ
047,000เนาะ
ครับประกันมัน
รับประกันท้อง
ประกันตำหนิ
รับประกันนี้ นี่ทองสติงเล่ครับพี่น้องครับซื้อแบบนี้ไปบ่ขาดทุนเด้อพี่น้องครับ
ไม่ตะกี้กับแฟนครับ
ราคายังต่อกันได้เนาะ ต่อกันเอาต่อกันเอา
ต่อได้ครับต่อได้ครับ
มีเลขโทรศัพท์บ่ให้ผมเนี่ยขอเนี่ย
092
092
984
384
984ครับ
092 984
2886ครับ
2886
ครับผม
งวดทางไหนเนาะครับ
เดชอุดมครับ
เดชอุดม เอา โอเคผ่านอยู่ตัวนี้ครับผมเดี๋ยวก็เห็น
ครับผมครับตัวนี้ครับ
เพื่อ ตัวนี้ก็แม่นบ่
ครับผมตัวนี้6 เดือนครับ
ตัวนี้ท้อง6 เดือนเนาะ
ครับผม
มานำกันครับ
ตัวนี้28,000ครับ
งัว3ตัวนี่ของเสียหนุ่มกับตัวนี้3ตัวนี่ละท้อง3ตัวเลยพี่น้องวันนี้เอาคลิปท้องเลย ตัวนี้ท้อง6
ตัวนี้ท้อง KF31 ตัวนี้
เคฟ31จักเดือนล่ะ
6 เดือนครับ
6 เดือน เปิดเท่าไหร่ครับราคา
28,000
โอ้ ทาง 28,000เด้อพี่น้อง
130กว่าตัวนี้
น่าจะเป็นไทยกลางเนาะไทยกลางได้ปะ
ครับผม
ไทยกลาง งัวทอง
นมมีติ่งจังหน่อยด้วยครับ
นมติ่งหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับ
เอาผมเป็นยังครับ
บอกเบิร์ดตำนี้มัน
น้อยเดียวพี่น้อง ทำไปเคปเนี่ยผมเป็นยังดอก เอาทวนเบอร์ใหม่มาที่น้องทวนเบอร์ใหม่
092
092
984
984
2886ครับ
2886ตัวนี้ 40,000 47,000ตัวนั้น20,000 ครับโอเคขอบคุณมากน้องให้มาเด้อมื้อนี้ครับ
7,000 ต่อได้ 8,000 ครับผมครับ
พี่น้องเบิ่งก็คลิปเบิ่งเอาน้ำหลังเดี๋ยวผมจะลง Facebook ก่อนมันเร็ว
ครับผมครับ
Facebook กี่เร็วชุก YouTube มันช้าหน่อยนึงเราไปตัดต่อ
ครับ ครับผม
ครับช่องโชคดี YouTube Thailand เด้อไปเบิ่งโชคดี YouTube Thailand ไปตามช่องพีน้ำแน่
ครับ ครับครับ
พี่น้องสำหรับการทำคลิปวันย่างมื้อนี้เนื้อผมสิบ่ทายเด้อพี่น้องเพราะหัวราคามันไปบ่ได้นะสิพยายามทายงัวทองงัวแม่ลูกลูกสวยแต่ในมื้อนี้งัวลูกแม่ลูกลูกแม่บ่มีเลยมื้อนี้เขาบ่มาขายมันช้ำราคามันบ่ได้
แต่ราคานี่กับมันก็นักแล้วนี่ ตะกี้กับแสนยังแล้ว
พูดแล้วพูดละประมาณนั้นแล้ว